สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ เจ็ด วิชาสามัญ ห้าหก นะครับ โจทย์กำหนดให้ gx เป็นฟังก์ชันซึ่งมีอนุพันธ์ที่ทุกจุด และ fx เท่ากับ absolute x บวกหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบ x กำลังสองเมื่อ x น้อยกว่าลบหนึ่งเท่ากับ gx เมื่อ x มากกว่าเท่ากับลบหนึ่งแต่น้อยกว่าเท่ากับสองและเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบสามเมื่อ x มากกว่าสองถ้า f ต่อเนื่องที่ทุกจุดแล้วอินทิเกรตลบหนึ่งถึงสองของ g diff x dx มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ข้อนี้นะครับคำถามก็คือถามหาตัวนี้ถูกไหมครับ แล้วเพียงบอกว่าการที่แปลคำถามเนี่ยแล้วเราเห็นอินทิเกรตชนกับ diff แปลว่ามันก็คือ g ธรรมดาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพออินทิเกรตออกมาเนี่ยมันกลายเป็นลบหนึ่งถึงสองแบบนี้ หรือพูดง่ายๆก็คือคำถามของข้อนี้คือกำลังถามหาว่า g สองลบกับ g ของลบหนึ่งได้ค่าเท่าไหร่ ทีนี้พอเราอ่านข้อมูลถัดมา โจทย์บอกว่า f เนี่ยมันต่อเนื่องที่ทุกจุด แล้ว g เนี่ยมันอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหมครับ พอเห็นคำว่าต่อเนื่องเนี่ยแพงบอกได้ทันทีเลยว่าต้องนึกถึงสูตรของว่า fa มีค่าเท่ากับลิมิตของ fx x เข้าใกล้ a ทางด้านบวก และก็เท่ากับลิมิตของ fx x เข้าใกล้ a ทางด้านลบนะครับสามตัวนี้จะมาพร้อมกันเสมอ ทีนี้แล้วยังไงต่อแพงบอกว่า ตอนนี้ถ้าบอกว่าต่อเนื่องมันก็ควรจะต่อเนื่องที่ตรงรอยต่อ งั้นพี่แบงค์บอกว่าตรงรอยต่อที่ลบหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าบอกว่าเช็คต่อเนื่องนะครับ ที่รอยต่อแรกคือรอยต่อที่ x เท่ากับลบหนึ่งนะครับแบงค์บอกว่านั่นหมายความว่า f หนึ่งต้องมีค่าเท่ากับลิมิต fx x เข้าใกล้หนึ่งทางบวก แล้วก็มีค่าเท่ากับลิมิต fx x เข้าใกล้หนึ่งทางลบด้วยอ๋อขอโทษครับไม่ใช่หนึ่งนะ มันเป็นลบหนึ่งโอเค ขอเติมนิดนึง ตัวนี้เป็นลบหนึ่งนะครับ โอเค ลบหนึ่งทางบวก แล้วก็ลบหนึ่งทางลบ ทีนี้ลบหนึ่งมันอยู่ตรงไหนเอ่ย ลบหนึ่งมันอยู่กรณีนี้ถูกไหมครับ แปลว่า f ลบหนึ่งมันคือ g ลบหนึ่งนั่นเอง แล้วลิมิต fx x เข้าใกล้ลบหนึ่งทางบวก ลบหนึ่งทางบวกคือมันมากกว่าลบหนึ่งอยู่นิดนึง ซึ่งก็อยู่ในกรณีนี้เหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็น g ลบหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วลิมิต fx x เข้าใกล้ลบหนึ่งทางลบ แปลว่ามันน้อยกว่าลบหนึ่งแปลว่าเข้ากรณีนี้ถูกไหมครับ แต่กรณีนี้เนี่ยถ้าเราแทนค่าลงไปเนี่ย ปรากฏว่าถ้าเอาลบหนึ่งลงไปนะครับ มันกลายเป็นลบหนึ่งบวกหนึ่งใส่ absolute หารด้วยหนึ่งลบกับลบหนึ่งกำลังสอง ผลปรากฏว่าข้างบนได้ศูนย์และข้างล่างก็ได้ศูนย์ ศูนย์ส่วนศูนย์เนี่ยเรายังทำอะไรไม่ได้ถูกไหมครับ ต้องหาวิธีอื่นทำ ดังนั้นตอนนี้พี่แบงค์แค่ลอกออกมาเฉยๆก่อนละกัน ส่วนด้วยหนึ่งลบ x กำลังสอง แล้วก็ x เข้าใกล้ลบหนึ่งทางลบ ทีนี้ ฝั่งนี้คงไม่มีปัญหานะครับมันก็คือ g ลบหนึ่งธรรมดา แล้วฝั่งขวามือล่ะ เรากำลังทำลบหนึ่งทางลบ พี่แบงค์ควรจะเปิด absolute ตัวนี้ก่อน นะครับเราบอกว่า absolute x บวกหนึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเปิดออกมามันจะได้สองกรณีเป็น x บวกหนึ่ง กับเป็นลบของ x บวกหนึ่ง เมื่อ x บวกหนึ่งมากกว่าเท่ากับศูนย์ กับเมื่อ x บวกหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ ซึ่งจากตัวนี้นะครับ เราบอกได้ว่าก็คือ x มากกว่าเท่ากับลบหนึ่งกับ x น้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่ง ตอนนี้มันคือลบหนึ่งทางลบแปลว่ามันน้อยกว่าลบหนึ่งลงไปนิดนึง แปลว่าต้องอยู่เคสข้างล่างนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ลบหนึ่งทางลบของ ลบวงเล็บ x บวกหนึ่ง แล้วข้างล่างเนี้ยพี่แบงค์เห็นพอดีเลยว่ามันเป็นผลต่างกำลังสองก็หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังพอดีเลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับพี่แบงค์บอกว่าถ้าข้างบนนี้เรากระจายลบเข้าไปมันก็คือลบ x ลบ เอ่อไม่เอ่อไม่กระจายนะครับขอโทษทีเราเห็นชัดเจนเลยว่า x บวกหนึ่งกับ x กับหนึ่งบวก x ตัวนี้ตัดกันทิ้งได้ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ลบหนึ่งทางลบ ของลบหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบ x แล้วถ้าเราเอาลบหนึ่งลงไปแทนค่า มันก็เลยกลายเป็นหนึ่งลบกับลบหนึ่ง ก็เลยกลายเป็นลบหนึ่งส่วนสอง อันนี้ก็คือ g ของลบหนึ่งนั่นเอง นะครับตอนนี้พี่แบงค์รู้มาแล้วว่า g ของลบหนึ่งคือลบหนึ่งส่วนสองจบไปหนึ่งประเด็น ก็คือตัวนี้นะครับ ถัดมาต้องมาหาข้อมูลเกี่ยวกับ จี สอง ทีนี้ข้อมูลเกี่ยวกับ จี สอง โอเคพี่แบงค์ขอลบตรงนี้ทิ้ง เราก็เลยมาเช็คต่อเนื่องที่ x เท่ากับสอง ถ้าบอกว่าเช็คต่อเนื่องที่ x เท่ากับสองก็ทำเหมือนเดิมเลยคือ เอฟ สอง มีค่าเท่ากับลิมิต fx x เข้าใกล้สองทางบวก แล้วก็เท่ากับลิมิต fx x เข้าใกล้สองทางลบ เอฟ สอง อยู่กรณีไหนครับ ปรากฏว่า เอฟ สอง คือ x เป็นสองอยู่กรณีนี้ ก็คือกลายเป็น จี สอง ถูกไหมครับก็เอาเลขสองลงไปใส่ตรงนี้ ถัดมาลิมิต fx x เข้าใกล้สองบวก สองบวกคือมากกว่าสองอยู่นิดนึง แปลว่าเราต้องเลือกกรณีข้างล่างถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันกลายเป็นลิมิตของ square root สอง x ลบสาม x เข้าใกล้สองบวก แล้วถัดมาลิมิตของ fx x เข้าใกล้สองลบ x เข้าใกล้สองลบก็เหมือนเดิมอีกครับสองลบคือน้อยกว่าสองนิดนึงก็ต้องอยู่กรณีนี้ ดังนั้นมันก็คือกลายเป็นกรณีเดียวกันกับ ตอนที่เป็นอันแรกอันนี้ปะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ในการเลือกทำของพี่แบงค์เพียงแค่จับสองคู่นี้เท่ากันก็เพียงพอแล้ว ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น จี สอง และเอาสองบวกเนี่ยลงไปใส่แทนค่าก็เลยกลายเป็นสองคูณสองลบสาม ซึ่งก็กลายเป็นรูทของสี่ลบสามหรือก็คือหนึ่ง ดังนั้นตอนนี้พี่แบงค์ก็เลยรู้ว่า จี สอง มีค่าเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองหรือก็คือสามส่วนสองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับพี่แบงค์ตอบสามส่วนสองก็คือช้อยสาม ข้อนี้เราใช้แค่ concept ของคำว่าต่อเนื่องทุกทุกจุดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมว่าอินทิเกรตชนกับ diff มันจะออกมาเป็นค่าธรรมดา โอเคนะครับ ข้อนี้ตอบ choice สามนะครับ